สวัสดีค่ะ
โอ้ย
FC tukta saowsuphan channel นะคะ
โอ้ย เป็นตานอนรับแท้
ตอนนี้
โดนสับศอก
มาดูหนูนา
ต่อไปก็รอบ
เอาไปเลยพระไปพร้อมคลิปนะมันสร้างเรตติ้งสูง
ทำอะไรยายจำลองอะ หนูนากำลังจะหัก
เออ
อ้าวโดนสับศอกยายรองนี่ยายตาเลื่อนเลื่อนเลยมีแหงแหง
ปีกยายจำลอง
ได้แหงขนาดท่านี้
ถ้าหัวหน้าก่อน
ท่านี้มีแหง
หัวหน้ายังบ่แล้ว
มันถ่ายไปเลย
ผ้าสวยอยู่อะ
นี่
ถ่ายครึ่งตัว
รอบสองคือเจ้าหนิง กำลังรอคิว วันนี้พากันนวดคลายเครียดเพราะว่าร้องเพลงมากทั้งคอเหียบทั้ง
อ่ะ
ไอ้อะไรตัวตึง
เดี๋ยว
เอ็นคอก็ตึงไปหมดใช่ไหมแล้วก็เลยมานวดคลายเส้น
อ่ะ
นวดให้เสียงดีด้วยใช่ไหมยายลอง
ครับสวัสดีครับผม
โอ
TC Channel นะครับ
้ โอ
เอาก็แล้วครับยายจำลองโดนแล้วครับโดนฟันศอกแล้วครับตอนนี้นะครับใครช่างมาทำยายจำลองได้ลงคอนะครับ
้ โดน
ไม่ให้เห็นหน้า
สองลูน่า
ไม่เห็นหน้าอีกหน้าอีก
หนูนาหนูนานี่เองนะครับโอ้โห
นี่
ปิดหน้า
โดนเข้าไปแล้วนะครับยายจำลองนะ
เต็มเต็มเลย
หยิกเลย
โดนเต็มเต็มเลยหน้าหยิกหน้างอเลย นี่
คลิปนี้ครับสนุกสนุกนะครับเนี่ยสนุกนะครับเพราะ
สองศอกเลยนะมาสองศอกเลย
สองศอกเลยเอาดูที
ว่า คุณยายจำลองมา
อ๋อ
คลายเครียดโดยการ นวดคลายเครียดนะครับ
สองศอกเลย
น้องหนูนาก็เลยจัดให้เลยนะครับ
จัดหนักจัด
จัดให้เลย
ไม่ใช่หนูนาซาลีน่านะครับเป็นหนูนาหนูนานะครับ
เต็มไปเลย
หนูนาหนูนา อ๋อ
ยายโดนฟันศอกแล้ว
ช่องหนูนาหนูนา
ครับผม
อ๋อ นี่ยายลองโดนฟันศอก
ตอนนี้คุณยายจำลองก็
ตอนนี้กำลังโดนพับคอแล้วค่ะ
กำลังโดนฟันศอกนะครับเข้าโดนเข้าไปแล้วครับด้านขวา
โดนเข้าไปแล้ว
ศอก
หน้าไอ้กรรมการยังไม่นับใช่ไหม
หรือศอกเข้าไปไหลด้านขวานะครับ
ยังไม่นับเนาะ
หมูบแล้วหมูบแล้ว
หมุบแล้วหมุบแล้ว
หมูบแล้วยายหัว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มีความสุขดี
เดี๋ยวเราจะมา คุยเรื่องความรู้สึกนะครับหลังจากที่นวดเสร็จนะครับตอนนี้เราก็ ดูไปบรรยากาศไป
เดี๋ยวเราเห็นหน้า
ดู
ก่อนเนาะ
ซูมหน้าแล้วซูมหน้าคุณ
บรรยากาศไปก่อน
ดูหน้าดูตา
ยาย
ซูมหน้าซูมหน้า
ของคุณยายไปก่อนนะครับตอนนี้คุณยายบอกว่าโอ้มีแหงดี <laughs> ดูจากหน้าตา
ดูหน้า
อย่าบิดเส้น
ดูหน้ายายจะฟิลดีมาก
ปานใดมาสิแล้ววะ
ว่าจานเดียวว่าอีหนูอ่ะกำลังมีเอง รู้ลุก
คนพวกนี้ก็
ขนคิงลุกเลยคุณยายบอก
ดูกินสแตนอัพนะยายนะ
นะครับ นี่ครับดูขนคิงยายครับขนคิงยายโอ้โหขนคิงยายลุกจริงๆนะครับ
แมลงยายแมลงหลับเป็นหลับ หลับดีหลับดีเป็นดีแล้วนี่คลายเส้นคลาย
ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ
เหนื่อยคลายเมื่อย เลือดก็วิ่งไปตามเส้นตามเอ็นเนี่ย
นี่ครับกองเชียร์นะครับกองเชียร์เนี่ยกองเชียร์มาแล้วกองเชียร์ <laughs> กองเชียร์ครับ
ใช่กองเชียร์เชียร์มาด้วย กองเชียร์ กองเชียร์ยายอ่ะ
เดี๋ยวก็เอาต่อนะยายนะ
โอ้สุดยอด
สุดยอด โอ
โดนมันบีบด้วยนะคะบีบคอด้วย
โอ้
อ่า
ค่ะ
โดนบีบคอเขาแล้วครับ
โอ้ โอ้
ใส่เฮนล็อกครับ
โอ้
แค่ล็อกเลยบ่
โอ้โอ้
เอาแค่นี้ก่อนเอาถามความรู้สึกยายดูค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยเนาะคุณยาย โอ้โห
โอ้โหทำไมถึงตาเหลือกแบบนั้น นี่บอกนะว่าเสียเสีย
อย่าเจออะไรเขาเป็น
สบาย
เป็น
สบาย
ยัง
ไงบ้าง
เลย
ไม่ได้หักแขน
คุณยายเป็นไงบ้างคุณยาย
ยังไม่ได้หักแขนหักขาคุณยายเลยค่ะ
อืม
โอ้ละครบเลย
มีแห้งบ่
ค่ะ
ล้างโต๊ะเลยเห็นบ่อได้แห้ง
นะ
รับรองว่ายายสบายเลยทั้งหลายวัน
คลิปนี้คุยสนุกสนุกนะครับ อย่าดราม่านะครับ อย่าดราม่าครับ
สบายหลายวันเลยนี่
ไม่กินมาม่านะครับไม่กินมาม่า
ยายจะฟันศอกคนถ่ายแล้วเลย ยายจะฟันศอก
คลิปนี้ไม่กินมาม่านะครับ
โอ
คลิปนี้เป็น้ ได้มีแหงมีแหงมีแหง
ไม่ได้หักกระดูกเลยสิ
มีแหงคลิปนี้
อันนี้เป็นการนวดคลายเครียดนะครับ ไม่ใช่เป็นการนวดเพื่อจัดกระดูกอะไรนะครับ
โดนเข่าแล้วยายจะโดนเข่าแล้วไหนว่ายาย
ผ่อนคลายนะครับ คุณยายบอกว่าสงสัยจะเครียดหนักกว่าเดิม
ว่ายายอะไรติดตัวนี้ยกแขนบ่ได้นี่ อุ้ยยายอะไรติดไหลว่ะ
แม่น
แล้วติดเปิดไม่ยอม
อะไรติด
อ่า
เอ็ดจะถือ
ล้มเด้
เปิดไม่เคยเอ็ดจะถือดิ
ไรติดตัวนี้ยาย
ว่า
ดังกุ๊กเลยเมื่อกี้เนี่ย
เจ้านี่ได้แห้งดีเลยล่ะ
ไรติดไรเราติด
แต่ว่าอันนี้มันสิได้อยู่บ่มันแตกว่ะ เฮ้ยเฮ็ดแฮง
ไร
ค่อยเอ็ด
มันขึ้นได้บ่
ค่อยเอ็ด
ขึ้นฮอดเอวบ่ได้ขึ้นบ่ได้
ได้บ่ ไม่ได้ไม่ต้อง
โอ้ติดหลายอยู่ตัวนี้แต่ที่ตน
แล้วเห็นอะไรทางใดติ
เฮ็ดเดี๋ยวรู้จะนวดให้
ไรติด เจ้ามีเอ็ดจะถือมันเลยเช่นมันไรติด
บ่ค่อยล้มเด้
ลุงกับเจ้า
ค่อยล้มแล้วมองนี่มันแตกไหน
อ๋อ
กระดูกแตก
มันกระดูกแตก
ค่ะเอาลองสัมภาษณ์ยายก่อนนะเดี๋ยวนวดต่อ
อ่ะคุณยาย
จริง
อีกทีนึง
ถ้าลุกขึ้นไปนี่ก็กระดูกก็ผุเลยแหละ
เป็นไงบ้างคุณยาย
คำมันบ่
อ่ะ
มันบ่
อ่ะ
ตาเขางามเนาะตา
เชื่อม
ยายไหมเป็นไงบ้าง
สวยมากเลยเซ็กซี่
มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึก
มีความรู้สึกว่าโอ้โห
คะ
กระปี้กระเป๋า
ใครแน่จังเนาะ
ใครแน่นะครับ
แต่วันนี้เรามานวดบ้าเนาะมันลายติดเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูนวดให้ว่าได้เซ็ตได้นี่ให้สัมภาษณ์ก่อน
ให้สัมภาษณ์
โอ้ย
เอา บอกได้เสร็จแล้ว
เอาให้ยาหนิงก็ได้อยากได้
โอเคเนาะ
เอา
สัมภาษณ์ลูก
ถ้าอันนั้น
เอาให้ก่อนเลยเอา
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึก
จนเสร็จเลย
คะ
ไม่ใช่ มันยังไม่เสร็จหรอก
มีแห้งไหมยาย
เดี๋ยวก็มาต่อใหม่
ว่า
บันมือใหม่ก็ได้
ความรู้สึกฟินไหมคะยาย
ก็ดีค่ะ
ดีค่ะ
อยากจนกว่าจะหลับคุณแหละ
เออ
โอ้
เกือบหลับ
เอา
ยายหลับไป
เกือบ
เกือบหลับ
รอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
หลับ
ไม่ใช่หลับแล้วเหรอ
ยัง หลับหน่อยนึง
นุ้ย
เออ
รับหน่อย
นะครับ
ถ้าหลับแบบว่าอันค่อยหู
นึงนะคะ
แล้วรับไปเสียบหนึ่งเยอะ
ความ เสียบหนึ่ง
เป็นได้แห้งนี่
ค่อยหูจัก
โอเคนะครับ
โอเคนะคะ
ก็ดีเนาะถ้าใครเมื่อยก็ให้มาให้น้องหนูนาจัดการให้กันนะบริการตรงนี้นะแต่ว่าไม่ใช่อันนั้นนะ
หนูนาบริการนะครับ
อย่าเอาไปมาม่ากินมาม่านะคือหมายความว่าใครเมื่อยก็ให้เพื่อนช่วยนวดให้
ดูแลสุขภาพ
อันนี้เป็นขากันนวดให้กันเฉยๆ
แค่นี้
ช่วย
เนาะ
นวดให้
ดูแล
ธรรมด
เพื่อนกัน
กันค่ะ
า
ช่วย
เฉย
ดูแล
ไม่ใช่
ดูแลสุขภาพกัน
กันนะครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
เออ
ครับ
น
แบบว่านวดเมื่อยนวดให้แน่แบบนี้นะ
อ่า
ครับ
ว่างเดียวว่าเนาะ
ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอะไรเนาะ
ไม่ใช่ทำธุรกิจ
ไม่ใช่
ช่วย
เปิดร้านนวดนะคะ อย่าเข้าใจผิดค่ะ
ช่วยเหลือกันค่ะช่วยเหลือกันค่ะ
อ่า
ช่วยเหลือยายเมื่อยก็ภายนอกนวดได้นวดให้แน่แค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไร
โอเค
จ้า
แต่ว่า
ค่ะ
โอเคนะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อยก็ให้มานวด แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
เมื่อยนี่มานวดแบบนี้ไม่ได้นะ
<laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ
ค่
นะคะ
เคครับขอบคุณนะ
ะ
ยายขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ
อ่า
PC Channel ด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
ยายอะไรติดแขนหลายบาทติดหลายมาก
ติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เลย